ไม่ที่คัดไว้เงี้ยวๆอันบ่
เออเดี๋ยวไปเบิ่งดอกเดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ข้างอยู่โต๊ะนอกไม่เงี้ยวๆสามสี่ตัว
วันนี้จะมาประกอบบานเฟือมนะครับผม ไม้ประดู่ โรงงานทำบานประตู Chanel ครับผม ติดเสร็จไปหนึ่งบานนะครับ
รับหันจักหน่อยเด้อ
อืม ด้านหลังยังติดนิดหน่อย ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับผม ติดไปแล้วสามบานนะครับ ไม่ดูแบบงามเลย บานเฟือมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม้ประดู่นะครับ เหลือแต่บังรางนะครับด้านบนก็คือตัวนี้ครับ จะมาบัง บังตัวนี้ บังลงมานะครับ จะมาติดใส่ตรงนี้บังรางนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งครับผม นี่
ป้าไปตรงไหน
แล้วก็เปิด อ่าเปิดไหนเนี่ย อ่าเปิดมาเลย บานนะ ประมาณนี้นะครับ บานเฟือมนะครับไม้ประดู่สนใจสั่งซื้อได้ครับร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ ปิดเลยพ่ะ <laughs>
มีมือแล้ว ลงมาละ
เรียบร้อยครับพ่อขนาดเท่าไหร่
เอาเป็นมือจับ
สองเมตรสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบ นี่ อันนี้คือมือจับ มือจับไม้ ใหญ่มากลูกค้าสั่งแบบนี้นะครับ
เป็นคู่
ประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อได้ทาง ร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์นะครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เตรียมส่งงานครับ โรงงานทำบานประตู Chanel ครับ ร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ครับผม ดูไม้ประดู่ครับ
ไม่ไป
ไปไหม บานเฟือมครับ กับบานประตู ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ